สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ พี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ วันนี้แม่กันจะพามาทำปลาร้านะคะ เราจะมาทำปลาร้ากันค่ะ เราจะมาหมักปลาร้ากัน ปลาแม่กันได้มาเมื่อวานก็เอามาล้างเอาขี้เอาอะไรออกหมดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะเป็นปลากดค่ะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวแม่การจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการทำนะคะ อันนี้ก็เป็นปลาขาวปลากระดีค่ะนี่ เมื่อกี้แม่การตักลำไปใส่ไปนิดนึง อันนี้ใส่เกลือเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ปลาสามกิโลค่ะ เกลือเกลือหนึ่ง อ่าปลาสามกิโลครึ่งนะคะ เกลือหนึ่งกิโลค่ะ สูตรของแม่การนะคะ เราก็จะเอาลำแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นลำหยาบเราไม่เอานะคะ อันนี้เป็นลำอ่อนที่แม่การใช้ อ่ากระชอนสแตนเลสร่อนนะคะ แต่เราต้องคั่วก่อนนะคะเพื่อนๆ คั่วให้หอมค่ะ นี่ค่ะใส่ลงไป ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะมาคนคนคนกันค่ะ นี่เป็นลำคั่วแล้วนะคะ ใส่ลงไป เราทำเก็บไว้กินนานๆค่ะ ปลาร้าของแม่การจะเก็บไว้นานหลายปีได้ นี่ค่ะใส่ไป เห็นนะคะ อ่า เป็นการถนอมอาหารภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ ทำทีนึงก็ให้ได้หนึ่งปี ปีกว่าๆนะคะ ปีเดือนสองเดือนสามเดือนถึงจะเอามาทานได้ อ่า เขาจะมีกลิ่นหอม แล้วปลาเขาก็จะนัว เป็นปลากดนาค่ะ ไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะคะทุกคน ปลาชาวบ้านหามาค่ะ เราไม่ต้องใส่น้ำนะคะ เดี๋ยวน้ำปลาร้าเขาจะออกมาเองค่ะ ดองเก็บไว้ เดี๋ยวน้ำเขาจะออกมาเอง นี่ค่ะ ที่ทำเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ได้ปีครึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สวยงามหอมเลยนะคะเพื่อนๆ หอมมากๆค่ะ หอมลำอ่อนที่ไม่การคั่วนะคะ นี่เข้มข้นอย่างนี้เลยค่ะ อร่อยมากๆนะคะทุกคน กลิ่นหอมมากๆค่ะ สะอาดด้วยนะคะ นี่ล้างห้าหกน้ำเลยค่ะ เวลาทำล้างปลาให้สะอาด แล้วก็มาดองเก็บไว้นะคะ ปีกว่าๆค่ะ นี่ปีกว่า เป็นการถนอมแบบอาหารแบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ สะอาดถูกหลักอนามัยแน่นอนค่ะ เวลาเราทานเราก็ไม่ต้องทานดิบนะคะ ทุกคน ส่วนมากก็จะต้มก่อนทั้งนั้นแหละเนาะ นี่ค่ะ สวยไหม นี่เป็นปลากดแล้วก็ปลากระดีตัวเล็กนะคะ ทำไว้ใส่แกงใส่น้ำพริก ทำเจียวบองก็ได้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ อ่า ทีแรกก็เป็นอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วออกมาแล้วก็จะดีมากค่ะ อันนี้ยังไม่ได้คนนะคะ ไม่ต้องผสมน้ำเดี๋ยวน้ำเขาออกเองค่ะ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ฝากคลิปนี้กับทุกคนด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยติดตามดู อ่า คลิปของแม่การด้วยนะคะ